สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับมีงานออนไลน์ตัวหนึ่งนะครับที่ผมเล่นอยู่นะที่ผมทำงานอยู่แล้วก็สามารถที่จะหาเงินได้จริงนะครับซึ่งเป็นการหาเงินเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มีชื่อว่า Sol หรือ Solana นั่นเองนะครับก็นะครับหลังจากที่ราคานะมันดีดขึ้นไปจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าจากปกติราคามันจะวิ่งอยู่แถวๆแปดร้อยกว่าบาททุกคนนะก็ตอนนี้นะพุ่งขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาททุกคนนะก็เลยนะมีความน่าสนใจอยู่นะครับซึ่งในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะมาหาเงินในส่วนของเว็บไซต์นี้นั้นสามารถที่จะหาเหรียญของ Sol เลยนะครับแล้วก็สามารถทำแค่แป๊บเดียวนะวันหนึ่งเราสามารถถอนได้ทันทีเนาะเราทำงานวันนี้เราก็ทำเราก็ถอนได้เลยนะครับผมนะซึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปถอนนะครับหรือจะไปหาเหรียญนั้นเราต้องมีกระเป๋าเอาไว้รองรับด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับกระเป๋าที่เราจะเอาไว้รับเหรียญในวันนี้นะครับหรือในคลิปนี้นะครับหรือของงานนี้นะก็คือเป็นกระเป๋าที่มีชื่อว่า faucetpay นะครับฉะนั้นนะคุณผู้ชมนะที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะต้องมีกระเป๋านี้นะครับจำเป็นเพราะว่าเราจะเอาไว้รองรับเหรียญนะครับนี่คือ wallet หรือกระเป๋าที่ผมรับเหรียญอยู่นะครับมีเหรียญ Bitcoin Ethereum นะครับ Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash Dash ยังไม่หานะ ดี เจ Byte ก็ยังไม่หาทุกคนนะ ที อาร์ เอ็กซ์ มีอยู่นะแล้วก็ ที อาร์ ซี ยี่สิบ หรือ ยู เอส ดี ที นะครับก็มีเหมือนกัน Fiora ก็มีนะ Zcash ยังไม่หาแล้วก็ Bit Binance ก็มีเหมือนกันนะมีเล็กน้อยเองนะ Solana นี่ทุกคนมีอยู่นะจากเดิมมีอยู่ที่ แปดหมื่น กว่านะครับวันนี้ก็จะหาเหมือนกันแล้วก็จะมาถอนเหมือนกันเนาะ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้นะผมเหรียญนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะก็ยังไม่หาเดี๋ยวผมจะหาเหมือนกันเนาะ Cardano Polygon Matic ก็มีเหมือนกันนะครับก็ในส่วนของเหรียญเหล่านี้นะผมมักนะจะหานะจากเว็บฟรีหรืองานฟรีเนาะโดยที่เรานั้นไปทำงานแค่แป๊บเดียวเองนะครับซึ่งที่เราจะหาในส่วนของเว็บไซต์นี้นะผมมีชื่อว่า Crypto Junkie นี่เองนะครับผมนะเป็นเว็บไซต์ที่เราจะหาเหรียญ Crypto Junkie เนาะก็คือผมจะหาเหรียญของ Solana นี่ทุกคนนะก็นะเดี๋ยวเราจะทำการถอนเหรียญ Solana นะตอนนี้ผมมีคะแนนนะเราจะเอาคะแนน Junkie Coin นะมาแลกเป็นเหรียญ Solana ผมมีอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะสามารถทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยนะทำคนเดียวนะทำแป๊บเดียวก็ถอนได้นะก็เดี๋ยวเราจะถอนของ Junkie Coin ตรงนี้นะครับก็จะเลือกเป็นเหรียญ Solana นะมันรองรับเหรียญมากมายทุกคนนะชิบะก็มีทุกคน ถ้าใครอยากหาเหรียญชิบะก็หาได้นะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการถอน Solana นะครับแล้วก็จะทำการ โอนไปนะทั้งหมดนะจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า โซด้วยกันนะ อ่าตรงนี้นะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำนะอ่าอยู่ที่หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับแล้วก็สูงสุดนะต่อวันก็คืออยู่ที่ ส ม สามแสนแล้วปะเออสามแสน Junkie Coin นะ เดี๋ยวเราจะถอนไปยังเอ่อ faucetpay นะ faucetpay Wallet Address นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ direct withdraw ก็ได้เหมือนกันนะคือถ้าเรามีกระเป๋าโดยตรงก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเลือกเป็นในส่วนของแก้ captcha นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอ่า select all cat ก็คือเลือกแมวทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยกด withdraw ไปนะครับอ่าแล้วก็กด withdraw นะครับตรงนี้ทุกคนนะ โอเคทุกคนนะครับ ตรงนี้นะเราก็ถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่ตอนนี้คะแนนก็มีอยู่ศูนย์นะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่ กระเป๋า faucetpay กันนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ในส่วนกระเป๋า faucetpay นะ คะแนนยังเหลือ แปดหมื่น กว่า เดี๋ยวเราจะทำ refresh นะทำการกด refresh แล้วก็ทาง session ของ Junkie Coin ยังไม่มีนะของวันที่ ห้า นะครับ กด refresh ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ อ่า นี่เรา refresh แล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ Crypto Junkie CryptoJunkie ได้ทำการส่งเหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ SOL ด้วยกันนะครับ วันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ นี่ทุกคนนะเหรียญ Solana ของเรานะมีอยู่ที่ประมาณ สองแสนแล้วทุกคนนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหกห้าแปดสี่แปด แล้วทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่าถอนปั๊บเหรียญเข้าทันทีนะครับ ต่อมานะครับเรานะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินกันนะครับ หรือการหาเหรียญเนาะเราต้องหาเหรียญ Junkie Coin ก่อนนะ การหาเหรียญนั้นก็คือนะครับมาที่เมนูอื่นนะครับ เมนูสำหรับการสร้างรายได้นะ ก็มาที่เมนูฟิกนะครับอ่ะนี่ทุกคนนะเป็นการ รับเหรียญทุกๆ ห้า นาทีนะครับ ถึง ห้า นาทีเรามากดรับ หนึ่ง ครั้งเนาะหนึ่งชั่วโมงมากดรับได้อยู่ที่ สามสิบ ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็แก้ captcha นะครับ อันนี้ก็ eight seven one ก็คือ แปด แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็กด I am human ฉันเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ วาดนี้คือวาดกล่องนะสี่เหลี่ยมนะให้ผีเสื้ออยู่ในกล่องนะ เหมือนกับตัวอย่างนะครับ กดด้วยเน็ตไปนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยนะ แบบนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็กด verify ไปนะครับตรงนี้นะ จากนั้นก็นะผมนะกด collect collect your reward นะครับ นี่นะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า Junkie Coin ด้วยกันนะครับ ก็มาดูที่ Junkie Home นะ นี่ทุกคนนะ ได้มาแล้ว ยี่สิบห้า Junkie Coin นะครับ จากนั้นก็นะครับมาที่ พี ที ซี นะ งานต่อมาคืองาน พี ที ซี เนาะ ส่วนงาน short link นั้นผมไม่ทำในคลิปนี้เพราะว่ามันมันอาจใช้เวลานานพอสมควรนะตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะได้เยอะกว่าและจะได้ หกสิบ Junkie ด้วยกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำงาน พี ที ซี นะครับตรงนี้เนาะ งาน พี ที ซี มันจะง่ายนะ แค่เรากดปั๊บแล้วก็รอ สิบหก วินาทีก็จะได้ สี่สิบ Junkie Coin นะ กดไปเลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็รอประมาณ สิบห้า วินาทีตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะพอถึงนะครับ นับเวลาถอยหลังจนจบแล้วนะ เราก็มาแก้ captcha ตรงนี้ต่อนะ แล้วก็เหมือนกันเลยนะวาดนะแบบนี้เลยแบบเมื่อกี้เลยแก้ captcha นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะก็เหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะ verify ไปนะครับ เรียบร้อยกด verify ไปนะครับ อ่า ได้มาเท่าไหร่รอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะ โอเค ทุกคนได้มาอยู่ที่ สี่สิบ Junkie Coin นะครับ นี่ทุกคนนะเราก็หาต่อนะ อันนี้ได้มาอยู่ที่ ยี่สิบ Junkie Coin ใช้เวลาอยู่ที่ สิบ วินาทีกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ทำงานนี้คือมันง่ายมากเนาะ แค่เรากดแล้วก็มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ รอเวลานับถอยหลังแค่นั้นเองนะครับผมนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมากเนาะ จากนั้นก็มาพอถึงเวลาที่มันนับถอยหลังเสร็จแล้วก็แก้ captcha ไปเนาะ อันนี้ก็ select the most accurate description of image อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของห้องครัวนะ living room kitchen นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ living room นะครับ อ่า ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ living room นะครับ กด verify ไปเลย แล้วก็กด verify ไปนะครับ โอเค ได้มาแล้วทุกคนนะ อ่า สี่สิบ ไอ้ยี่สิบ Junkie Coin นะครับ เราหาต่อไปนะครับ เราหาต่อไปเลยกดเข้าไปต่อนะ ประมาณ หนึ่งร้อย Junkie Coin นะ เราก็สามารถถอนได้แล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตรงหน้าการถอนเงินนั้นเขาไม่ได้อัปเดตเนาะ เมื่อกี้มันเขียนว่า สิบ สิบ Junkie Coin เองนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าถึง หนึ่งร้อย Junkie Coin ที่ผมเคยถอนมาแต่ก่อนนะ มันสามารถถอนได้หรือเปล่า หรือว่ามีการอัปเดตใหม่ในการจำนวนการถอนเงินนะครับผมนะ โอเค verify ไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องหาอีกอันหนึ่งนะครับ อ่า เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่ที่ เรามีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยอ่ะ ครบพอดี หนึ่งร้อย ทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองกดถอนนะ ผมจะถอนเป็นเหรียญ อ่า เอ็ก อาร์ พี มีหรือเปล่า นี่ทุกคนมีนะ เพราะว่าเหรียญ เอ็ก อาร์ พี ผมยังไม่มีนะ ถอนไปจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกแปดสี่สามแปด นะครับ แล้วก็กดแก้ captcha ไปนะครับ อ่า แบบเมื่อกี้เลยนะ ผมคิดว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะ น่าจะทำได้ทุกคนนะ ถ้าทำตามผมจริงๆนะ น่าจะทำได้ ใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ถามได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ โอเค กด withdraw ไปนะครับ อ่า ได้ทุกคนนะ แสดงว่าสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย Junkie Coin นะ ไปตรวจสอบกันได้เลยนะครับ โอเค ทุกคนนะ มาดูก่อนนะ มาดูก่อนนะ เหรียญ เอ็ก อาร์ พี ยังมีศูนย์นะครับ ยังไม่มีนะ โอเค กด refresh ไปหนึ่งครั้งนะ กด F refresh ไปหนึ่งครั้ง เอฟ ห้า นี่นะครับ ได้มาแล้วนะ Junkie Coin นะ Crypto Junkie นะ ส่งเหรียญมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกแปดสี่สามเจ็ด เอ็ก อาร์ พี นะครับ นี่ทุกคนนะ เหรียญเข้ามาแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วคำถามต่อมาก็คือว่าเมื่อเรามีเหรียญแล้วในกระเป๋าของอ่า faucetpay เราจะสามารถโอนเหรียญเข้า bitkub เข้า Binance ได้หรือเปล่านะ นี่คือประวัตินะที่ผมเคยถอนมานะครับ อ่า withdraw นะ นี่นะ ผมถอนไปแล้ว สองครั้งด้วยกันเนาะ ผมถอนไปในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะ ผมแปลงเป็นเหรียญ Bitcoin หมดเลยเนาะ เหรียญทั้งหมดที่เรามีอยู่นะ สามารถแปลงเป็นเหรียญ Bitcoin ได้ทั้งหมดนะ โดยการไปที่เมนูนะครับ Swap นี่นะ Coin Swap นะ แล้วก็สามารถแปลงเหรียญได้เป็นเหรียญ Bitcoin หมดเลยได้ตรงนี้นะ ถ้าเราอยากแปลงเหรียญไหนก็แปลงได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ อยากลองใช้งาน อยากลองทำงานออนไลน์แบบว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะ เผื่อว่าเรามีหนี้อยู่นะ แล้วก็เป็นตะกร้าอีกใบหนึ่งที่เราสามารถที่จะหาเงินมาโปะหนี้ได้ตรงนี้นะครับผมนะ ก็ ถึงแม้ไม่สามารถโปะได้เต็มที่ก็เล็กน้อยก็ยังดีตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ